กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทางบ้านและผู้ติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ ถือโอกาสทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน วันนี้ก็ เลี้ยง เขตโรงเรียน ก็เราก็ ไม่รู้จะไปทางไหนเนาะ ในป่าใหญ่ก็ ถามว่าไปได้ไหมตอนนี้มันก็ไปได้แต่ว่า ฝูงงัวควาย ล้มตายกัน หลายฝูงหลายคอก ก็เราก็ไม่อยาก เอาของเราเข้าไป เผื่อ กลัวไปกินหญ้ากอเดียวกัน กลัวจะติดเชื้อติดอะไรเราก็ มีความเสี่ยงสูง ก็เลย เลี้ยงในวัดบ้างในเขตโรงเรียนบ้าง ก็ ตัดหญ้ากินบ้าง ก็ประมาณนี้ครับ ปลอดภัยของเราไว้ก่อน เกิดอะไรขึ้นขึ้นมามันจะไม่คุ้ม เลี้ยง แบบนี้ก็อ้วนนะครับ แกะเลี้ยงง่ายนะครับ อย่างที่ทุกๆคลิปที่เราได้เคยพูด เลี้ยงง่ายจริง ไม่ดื้อ ไม่ค่อยสนเท่าไหร่ ถ้าได้กิน ก็จะประมาณนี้ ถ้าเจอหญ้าดีหรือว่า ช่วงเขา กินอากาศเจอ เจอสภาพอากาศที่ไม่ร้อนมาก ก็เขาจะกินอยู่ดีก็ประมาณนี้เนี่ย เลี้ยงง่ายแกะเลี้ยงง่าย ก็สำหรับคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมทางบ้านกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง YouTube ฟาร์มแกะมือใหม่ของเรา และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเรามีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ